ครับนี่คือร้านข้าวขาหมูคนน้อยหัวหินนะครับ ทุกคนก็จะมารอกันนะครับตอนนี้นะครับ ครับ จะมีหนูๆน้องๆเข้ามาทานนะครับมาทานด้วยครับน้ำนี่คือน้ำลำไย น้ำลำไยคุณน้อยหัวหิน นะครับ รับได้เลยนะครับรับน้ำได้เลยนะครับรับได้เลย ตอนนี้ครับอร่อยครับอร่อยครับช่องครับลอกช่อง ครับยอดความอร่อยนะครับตอนนี้ครับ ครับ อร่อยมากครับช่องที่ไหนครับจากที่ไหนเอ่ย ขอราชบุรีนะขอให้มีความสุขในการแจกโรงทานนะครับ หนูๆน้องๆมาร่วมแจกโรงทานร่วมทานด้วยอร่อยไหม <laughs> ร้านนี้คือร้านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับหิน หนองใหญ่กาตาครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับเริ่มแจกแล้วใช่ไหม น่าทานมากก็จะมีขนมด้วยนะครับขนม
วันนี้มีว่านเย็นนะคะ
หวานเย็นอันนี้มีท่านผู้ใหญ่อร่อยไหมครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ ขอมีความสุขนะครับอร่อยยอดเยี่ยมมากครับ ร้านตัวนี้คือร้านกระเพาะปลาคุณนงอาจดร.ปวีณาอุดมผลนะครับมีมะม่วงด้วยนะครับตัวนี้ นี่คือร้านกระเพาะปลาแจกโรงทานนะ ครับ มีความสุขครับบริเวณบ้านนี้คือน้ำสมุนไพรคุณสมบูรณ์และคุณ รุ่งอรุณสถาบันพัฒนาจิตตานุภาพ65นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือข้าวเหนียวนะครับ อันนี้คือข้าวปลาแกะนะครับข้าวหมูทอดน้ำพริกสถาบันจิตตานุภาพสาขา65ครับ อันนี้คือครูสมาธิวัดพุทธบูชานะครับโอเคครับบะหมี่นะครับครับร้านนี้คือข้าวหมูแดงเกี๊ยวหมี่นะครับ คณะลูกศิษย์พ่อเป่าวัด ป่าชลิตานุสรณ์นะครับ อันนี้คือโรงทานส้มตำไก่ทอดนะครับกลุ่มหัวหินนะครับ ทุกคนก็รุมกันมานะเพื่อที่จะมาร่วมแจกโรงทานนะครับ วันนี้นะครับแจกโรงทาน โอ้นะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ เป็นส้มตำอะไรครับ ส้มตำปลาร้าเนาะเอาน่าทานมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ กลุ่มหัวหินนะครับหัวหิน นะครับ โอ้น่าทานมากๆครับ มาทุกๆปีเลยครับกลุ่มหัวหินนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับ มาทุกปีนะ เราแม่ค้าอีกคนหนึ่งไม่มาด้วยเหรอ
อ๋อแม่ค้า ติดงานบวชค่ะ
อ๋อติดงานบวชนะ
รับงานนอก
อ๋อครับอันนี้คือนะครับแกงเปิดหรือแกงหน่อไม้ครับน่าทานมากๆครับ ใจดีมากๆครับ กลุ่มหัวหินนะครับ แจก ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดนะครับ น่าทานมากๆแม่ค้าก็ใจดีใจดีครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับใจดีกันทุกคน นะครับขอให้มีความสุขนะครับในการแจกโรงทานนะครับขอให้มีความสุข ครับครับมีความสุข เดี๋ยวมารับด้วยครับเดี๋ยวมารับด้วยฝากไว้นี้ก่อนเดี๋ยวมาเอา <laughs> ครับขอให้มีความสุขนะครับ ในให้ทานนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับคุณงามความดีบังเกิดขึ้นตรงนี้เองครับ ติดตามช่อง YouTube ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ <laughs> แจกน้ำครับน้ำคุณสุทธิชัยบุญนาคครับนี่คือข้าวเหนียวครับมะม่วงนะครับ กลุ่มกัลยาณมิตรนะครับ บริเวณด้านนี้ก็นะครับ ขนมนะครับขนม คุณ สัพพันธ์นะครับโอเคครับ <laughs> ครับด้านนี้คือร้านข้าวเหนียวหมูหวานครับ หนูๆน้องๆครับน่ารักมากๆเลยครับ ร่วมแจกน้ำหวานครับ สวัสดีครับขอให้ได้บุญได้กุศลนะครับได้บุญได้กุศล ใช่ครับ โอเค